คันนี้คือ Ford Everest Wildtrak เป็นตัวใหม่ล่าสุดของตัว Everest ครับ และแน่นอนคือคันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดด้วย คือจะเป็นโมเดลใหม่เลย ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว Ford Everest ที่ผ่านมา คือตัวท็อปของเขาจะอยู่ที่ 1,874,000 บาท แต่เนื่องจากคันนี้ตัว Ford Everest Wildtrak จะเป็นตัวท็อปที่จะมาไม่ใช่มาแทนนะ แต่จะเป็นการเสริมเข้าไปอยู่ในรุ่นย่อยต่างๆนะครับ แน่นอนว่าคันนี้ราคาจะอยู่สูงกว่า 1,874,000 บาทแน่นอน คือราคานะครับทาง Ford เขาประกาศว่าจะเปิดอย่างเป็นทางการในช่วงงานมอเตอร์โชว์ก็จะเป็นช่วงวันที่ 21 หรือว่า 22 มีนาคมนั่นเอง อันนี้คุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันอีกที แต่อันนี้ก็มีการเป็นแบบ spoil คร่าวๆเนาะคือทาง Ford เขาก็ประกาศมาว่าในงานมอเตอร์โชว์ทาง Ford ก็ยังมีโมเดลใหม่หรือว่ารุ่นย่อยใหม่รวมถึง 2 รุ่นเลย แต่จะเป็นตัวอะไรหรือว่าอาจจะเป็นตัวแต่งพิเศษ อันนี้คือต้องรอติดตามกันอีกทีว่าจะเป็นตัวไหนเนาะแน่นอนว่าราคาก็ต้องรอติดตามในงานมอเตอร์โชว์เช่นเดียวกันครับ แต่สำหรับตัว Wildtrak คือสำหรับท่านใดที่แบบเฮ้ยอาจจะไม่ได้ชอบภายนอกให้มันดูหรูหราหรือว่าภายในให้มันดูหรูหราสักขนาดนั้น อยากจะได้ความแบบความแกร่งความสปอร์ตความดุดันให้มันตอบโจทย์กับทรง หรือว่าให้มันสมกับสโลแกนของ Ford แล้วตัว Wildtrak ก็คือจะตอบโจทย์มากๆเลย แต่ในขณะเดียวกันแน่นอนถ้าคุณกำลังดูรถ PPV อยู่สักคันหนึ่ง คุณก็จะต้องเปรียบเทียบกับตัวรุ่นอื่นๆ ในค่ายอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัว Isuzu Mu X Toyota Fortuner นะครับ Mitsubishi Pajero Sport Nissan Terra เป็นต้น คือพวกนี้คือเราก็สามารถเปรียบเทียบได้ แต่แน่นอนถ้าคุณเปรียบเทียบราคาแล้ว ราคาของตัว Ford Everest โดยเฉพาะตัว Wildtrak ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยราคาก็จะอยู่อันดับต้นๆ มันอาจจะชนอยู่กับตัว Toyota Fortuner นั่นเอง แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยเรากำลังเล็งตัว PPV อยู่สักคันหนึ่งอาจจะแบบอยากให้มันดูดีไปเลย อยากให้แบบมันครบมันแบบโอเค อุดมสมบูรณ์ไปเลยตัว Ford Everest หรือว่าตัว Ford Everest Wildtrak คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยตัว Ford Everest Wildtrak คันนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างแรกเลยหรือว่าหลักๆเลยจะมีอยู่ 2 จุดด้านหน้า ก็คือตรงกระจังหน้าตรงนี้ครับ อันนี้คือจะเป็นลายสีดำแบบ Piano Black คือถ้าคุณดูมันจะเงาและสวยมากๆ แต่ในขณะเดียวกันมันจะไม่ได้ดำทั้งก้อนตรงนี้นะ คือตรงนี้ครับ ตรงกลางตรงเนี้ยนะครับ และตรงที่ครอบนะครับโลโก้ของ Ford เนี่ยคือมันจะเป็นสีเทานะ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาเช่นเดียวกัน คือตรงที่เป็นสีดำ Piano Black อ่ะมันจะอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะ ตรงนี้เองนะฮะ นอกเหนือจากนั้นมันจะเป็นสีเทาสักมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งที่เป็น detail เล็กๆ แต่สำหรับผมผมชอบมากๆเลยก็คือโลโก้หรือว่าคำสัญลักษณ์ Wildtrak นั่นเอง เพราะว่าการที่มีแบบนี้มันทำให้แบบรถมันดูพรีเมียมขึ้น แล้วก็ดูแกร่งดุดุดันมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเห็นที่จอดรถอยู่แบบเนี้ยคือมันก็เป็นอยู่แบบใน indoor เนาะแต่ถ้าแบบคุณเอาไปลุย outdoor ไปลุยป่าลุยดินขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะและแบบมันอาจจะเปื้อนดินนิดๆหน่อยๆนะโอ้โหคือโลโก้ Wildtrak หรือว่าคำว่า Wildtrak ตัวเนี้ยมันจะดูแบบ Adventure และมันจะดูลุยมากกว่าเดิมมากๆเลย ถ้าคุณพูดถึงออปชันในแง่ของ Ford Everest โดยรวมถือว่าครบมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟหน้านะครับ ที่เป็นแบบ Matrix LED นะครับ สามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้นะครับ ระบบป้องกันไฟแยงตาก็มีให้ครับ คือมันเยอะมากๆครับ รวมถึงระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัติอีกด้วย ไฟวิ่งแบบ Daytime Running Light ก็เป็นแบบ LED จะเป็นแบบทรง C เนาะ ไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกัน ถ้าคุณมาดูภายในแน่นอน Highlight ของเขาก็คือในเรื่องของหน้าจอนั่นเองครับ หน้าจอถือว่าเป็น Highlight ของเขาอยู่แล้วครับ หน้าจอ Entertainment จะเป็นขนาด 12 นิ้วครับ เป็นแบบ Touch Screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto มีกล้อง 360 องศาเห็นภาพได้อย่างชัดอยู่พอควรเนาะ แล้วก็หน้าจอคนขับก็จะเป็นขนาด 12.4 นิ้ว คือโดยรวมอ่ะมันถือว่าโอเคมาก ๆ เลยครับ รวมถึงระบบความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น blind spot หรือระบบช่วยจอดเป็นต้น คันนี้จะใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบคู่นะครับทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด เป็นแบบ e-shifter แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร คันนี้จะเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ หรือว่า 4 คูณ 4 นั่นเอง และมีโหมดการขับขี่ถึง 6 โหมดเลย คือเยอะมาก ๆ ครับ อันนี้คือเป็น standard ของตัว Ford Everest อยู่แล้ว ภายในก็จะสมชื่อกับคำว่า Wildtrak อย่างชัดเจนเลย อย่างที่คุณเห็นตรงเบาะ นี่ครับ มันจะเขียนว่า Wildtrak แต่ที่สำคัญเลยคือโทนนะครับ แน่นอนมันเป็นสีดำอยู่แล้ว คือในเรื่องของวัสดุในเรื่องของคุณภาพ อันเนี้ยหายห่วงเชื่อมั่นได้เลย และอีกจุดหนึ่งก็คือการที่เขาเย็บด้วยด้ายสีเหลือง หรือว่าสีทองตรงนี้ครับ ก็คือตรงเบาะนะครับ มีให้หมดเลย ตรงพวงมาลัยก็มีให้ ตรงแดชบอร์ดด้านหน้าก็มีให้ คือมีให้รอบคันเลยครับ ก็จะเป็นความ Wildtrak อย่างสมบูรณ์เลยครับ ถ้าเราดูด้านข้างของตัว Everest คือมันก็จะเหมือนกับตัว Everest ที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่ที่เขาเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่แน่นอนก็คือมีจุดหนึ่งหลักๆ ที่จะแตกต่างหน่อยหนึ่งก็คือคำว่า Wildtrak ที่อยู่ตรงนี้นั่นเองครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ก็คือมันก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าตัว Everest มันจะเป็นแบบ Wildtrak คือจะเป็นรุ่นนี้เลย และถ้าคุณมาดูตรงล้อ คือล้ออันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ที่สำหรับผมอาจจะดูแบบเอาตรงๆ ผมว่ามันไม่ได้ดูแบบ adventure หรือว่าไม่ได้ดูลุยสักเท่าไหร่นะ ผมว่ามันก็คือจะดูแบบเป็นคลาสสิกคลาสสิกเรียบๆ เอาจริงๆนะ เหมือนแบบเป็นดีไซน์ล้อตรงนี้เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรรถในอนาคตรถไฟฟ้าด้วยซ้ำไปนะผมรู้สึกผมได้ feel แบบนั้นนะแต่คุณผู้ชมว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับอันนี้คือแค่เป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะครับส่วนยางนะครับหรือว่าล้อนะครับจะเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ 255/55 นะครับยี่ห้อของยางคือจะเป็นแบบ Goodyear นะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็คือเป็นสเปคยางเฉยๆเนาะแต่ถ้าเราพูดถึงการขับขี่โดยรวมของคันนี้เนื่องจากผมได้มีโอกาสขับตัว Ford Everest แล้วก็คือประสิทธิภาพในการขับขี่เนี่ยคือหายห่วงได้เลยครับคือโอเคใช้ได้เลยพอคุณมาดูด้านข้างโดยรวมอีกรอบหนึ่งนะคือบอกเลยว่ามันใหญ่มากๆครับคือคุณดูจากตัวผมอะผมรู้สึกว่าตัวกระเปียกหนึ่ง <laughs> นะฮะคืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณต้องการรถครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งเลยอะถึงแม้ราคาจะสูงอยู่นิดนึงคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เนาะแต่คุณก็ต้องวัดด้วยเนาะว่าแบบเฮ้ยมันคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยเราสามารถมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับอันนี้ถือว่าใหญ่มากๆครับและถ้าคุณดูแบบองศาการเปิดประตูนะคือแบบเหลือๆครับเหลือๆนะฮะด้านหน้ากว้างด้านหลังก็ถือว่ากว้างครับพอสมควรเลยพอสมควรเลยแต่ถ้าคุณผู้ชมได้ดูที่ผมรีวิวตัว Ranger ไปแล้วตัวกระบะนะครับของตัว Ford เนาะคือมันก็มี2จุดที่น่าสนใจที่เป็นข้อระวังแล้วกันก็คือตรงนี้ครับคือตรงนี้ตรงบันไดเนี่ยของตัว Ford Everest นะครับหรือว่า Ranger ก็ตามนะมันจะค่อนข้างหนาแล้วก็ค่อนข้างแกร่งนะครับเผื่อสมมุติเรามีแบบจะใช้เป็นรถครอบครัวหรือเรามีแบบผู้สูงอายุเนาะที่แบบเราจะต้องเหยียบขึ้นตรงนี้เพื่อที่จะเข้าตัวรถเนาะเป็นต้นอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ดูอ่ะอย่างนี้นะเนี่ย มันขึ้นไปอย่างเงี้ยและสมมติถ้าเราพลาดขึ้นมาแล้วเราแบบเผลอไปกระแทกอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะเจ็บนะครับและถ้าคุณดูระยะนะครับ ground clearance แค่มาจากตรงนี้ก็ถือว่าสูงอยู่นิดนึงแต่มันก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่ามันเป็นรถสไตล์แบบนี้อยู่แล้วเนาะก็คือไม่ได้มีอะไรอันนี้คือเป็นข้อสังเกตเฉยๆนั่นเองแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรง rack ตรงนี้นั่นเองแต่ rack อันนี้คือมันจะเป็นสีเงินเนาะมันจะเป็นสีดำนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคครับเผื่อสมมติเราอยากจะจุของอะไรก็ตามก็สามารถทำได้แต่ก็ระมัดระวังเนาะเพราะคันนี้มันมีซันรูฟให้ด้วยด้านท้ายก็เช่นเดียวกันจะมีคำว่า Wildtrak อยู่ตรงนี้ครับก็เป็นสัญลักษณ์เนาะให้บ่งบอกว่าอันนี้มันเป็นตัว Wildtrak นะเป็นตัวท็อปของตัว Everest นั่นเอง แล้วเวลาเราจะเปิดท้าย แน่นอนเป็นแบบไฟฟ้าครับกล้องของคันนี้เป็นแบบ360องศาอย่างแน่นอนครับ เป็นแบบ hand free ด้วยถ้าคุณดูจากป้ายตรงนี้ก็คือเราสามารถใช้เท้าเปิดได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่อำนวยความสะดวกแล้วก็อันนี้คือเป็นการพับเบาะเนาะเบาะมันจะพับลงแบบไฟฟ้า อย่างนี้เลย ครับก็เห็นหลายท่านมาคอมเมนต์เรื่องนี้เหมือนกันเนาะบางท่านชอบบางท่านก็ไม่ชอบอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่ความชอบแต่มันสามารถกดดึงกลับมาได้ด้วยนะ อันนี้คือส่วนตัวผมชอบนะเพราะว่าแบบมันอำนวยความสะดวกเราไม่ต้องแบบเอื้อมไปแบบเพื่อที่จะดึงเชือกดึงอะไรแบบเนี้ยเนาะอันนี้ก็คือสำหรับด้านท้ายเนาะคือพื้นที่เก็บของก็โอเคหายห่วงครับอย่างที่คุณเห็นด้านหลังเนี่ยก็คือ ปกติทั่วไปนะ ผมว่า legroom ก็ไม่ได้กว้างที่สุด แต่ก็ไม่ได้แคบนะครับ อยู่ระดับแบบลำดับ standard เนาะกลางๆนะฮะอันนี้ก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกัน ถ้าเราอยากจะเอาตรงนี้ลงมาก็สามารถเอาลงได้นะฮะ แล้วก็นี่มีที่วางแก้วให้ แอร์ด้านหลังมีให้จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นั่นเองเนาะแต่ปุ่มควบคุม จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น standard ของตัว Ford Everest อยู่แล้วไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ หลักๆ ภายในคือจะเป็นในเรื่องของด้ายสีเหลือง หรือว่าสีทอง แล้วก็ตรงเบาะด้านหน้าที่เป็นคำว่า Wildtrak นั่นเอง อันนี้ก็คือตัว Ford Everest Wildtrak นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าราคาทาง Ford เขาจะประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงมอเตอร์โชว์ก็คือจะเป็นวันที่โดยประมาณเนาะวันที่ 21 หรือวันที่ 22 มีนาคมนั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถเปรียบเทียบได้ อันนี้คือจะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัวท็อปสุดเลย คือไม่ได้มาทดแทนนะครับ แต่คือจะเป็นการเสริมโมเดลเข้าไปอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นออปชันทางเลือกนั่นเองครับ และถ้าคุณเปรียบเทียบราคาแล้วก็คิดว่าอันนี้อาจจะอยู่ประมาณ1ล้าน9เลยนะ ถ้าไป 2 ล้านผมว่าสูงมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านละกันเนาะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ